โอเค ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบช่อง KHEWON Rider TH อีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดู สภาพรถ หลังที่ชนมาหมาดๆแล้วก็ เอามาทำสีที่บ้านพี่เอนะครับ เอามาให้แกทำให้ ออกปากแกทำ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูสภาพตอนที่ ผมก็แกะออกไปหมดแล้วนะพวกแฟรงแวลิ่งตอนนี้แกกำลังพ่นอยู่ ก็เลยว่ามาดูสภาพ ตอนที่ไม่มีอะไรสักชิ้นเลยนะ ที่รถ
Okay.
นี่ ถอดออกหมดเลย แวริ่งทั้งคัน ชิ้นล่างนี่ไม่ทำนะ ก็ เปลี่ยนสติกเกอร์นี่ใหม่ เนี่ย ชิ้นนี้ ชิ้นอื่นก็ปกติจะเป็นสีดำอยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวจะถอดมา พ่นสีมาอีกทีหรือเปล่าดูเวลาก่อน
Okay.
ปั๊มบนก็พังนะ ได้ของอาจารย์รบมาปั๊มจะได้6ปล่อยให้มาราคาจับต้องได้ ก็ประหยัดไปนิดนึงพี่เขาสนับสนุนสายเนี่ย เขาเรียกสายอะไรนะปั๊มเบรกอะ ต่อที่ต่อไปลงไปข้างล่างอะเส้นหนึ่งอะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดู ก็เห็นรถผมก็เพิ่งล้มมาแล้วมันต้องใช้อะ แกก็มีอยู่ มีเหลืออยู่แกก็เลยทักมาถามผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู สายเส้นนั้นอะ ถ้าไปซื้อเส้นนั้นแกว่าประมาณ1,000 กว่าบาท แกให้ผมฟรีๆเลย ค่าส่งก็ไม่ต้องออก ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยที่สนับสนุน สายถัก ปั๊มเบรกแล้วลงมาข้างล่าง ก็ ใครจะสนับสนุนอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ก็รับสปอนเซอร์ เอาของที่ใช้ได้นะ ทุกชิ้นเลย ถ้าสมมติใคร เห็นคลิปนี้แล้วก็อยากสปอนเซอร์ผมชิ้นไหน ก็ทักมาหาเฟซผมได้เลย
Okay.
ตามมาดูตอนที่พ่นสี เนี่ยจะไปดูชิ้นที่พ่นเสร็จแล้วเอ้ย พ่นรอบแรกเนี่ย สีก็ จะออกคล้ายๆแบบนี้นะ นี่ อันนี้พ่นกี่รอบพี่ ต้องสามรอบ 2-3 รอบ กินหน้ากากนี่กินถัง แขวนนะก่อนอันนี้เพิ่งขัดเสร็จให้มันแห้งแป๊บก่อนเดี๋ยวค่อยพ่น ตอนนี้ลงหน้าอยู่ เจ้ามือแดงจะกำลังเปลี่ยนสี จะเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะ กลายเป็นสีหมอกไปเลย
Okay.
ก็ดูไปเรื่อยๆนะ ยัง มีชิ้นเล็ก ชิ้นน้อย แล้วก็บางคนนะ 1 2 3 ชิ้น นี่มาดูชิ้นที่พ่นรอบแรกเสร็จแล้ว มืดฝนมั้ยเนี่ย ไม่นะ ฝนห้ามตกห้ามมืดฝนอันนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวสีเรามีปัญหาแน่ถ้า มืดฝน กินเล็กๆให้ปนไหนนะ แป๊บเดียวเจ็ด เล็กนิดเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แดดออกมาเลย ห้ามมืดฝน นี่ ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยๆพ่นแบบนี้ประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็พ่นแลกเกอร์ พ่นแลกเกอร์กี่รอบหน่อย 2 รอบ เพื่อเพิ่มความเงา ก็เดี๋ยวจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พ่นสี รอบแรกแล้วพ่นสีเทานี่นะ3 รอบนะ ทุกชิ้นเลย3 รอบ ถังเนี่ย มันจะมีแผลหนักตรงเนี้ยถัง แต่ดี พี่ก็ทำให้ สมบูรณ์แล้วนี่ ทีนี้ก็ไอ้ที่มันไอ้หูจกมันแตกก็ทำใหม่แล้ว พี่ก็สร้างให้ใหม่ไอ้เพิ่มเติมตรงนี้ ที่มันหายไปตรงหูที่กระจก เนี่ยมันหายตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกินเนี้ย วงกลมเลย พี่ก็ ดีนะไม่ต้องสั่งใหม่พี่ก็สร้างให้ใหม่ สร้างเพิ่มลงไป รอบแรกเสร็จไปแล้วอ๋อยังเหลือถังเหลือถัง เหลือถัง แต่มีกากเพชรปลิวออกมานะดูดิ มันจะพอตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นสีนี่แหละแต่ว่ามันมีประกายเข้มขึ้นมา ในกล้องอาจจะเห็นไหมเห็นไหมไม่รู้ มันจะเป็นฟุ้งเหมือนฝุ่นน่ะ หลุดออกมาแล้วมันฟุ้งเป็นประกายเลย โอเครอบแรกเสร็จ มาต่อรอบสอง เริ่มจะสีเริ่มจะออกเข้มขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วก็มีประกาย วิบวับวิบวับวิบวับ เหมือนผงเพชรอะ สีเทาไม่รู้จะเหมือนใครไหมนะศิลไม่น่าจะเหมือนใครหรอกศิล กันเดียว ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KHEWON Rider TH ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆนะทำเองงบ ไอบี้ก็พ่นให้ ของอย่างดีเลย แบบ แล้วก็เรียกอะไรนะ K2 2K อะไรอย่างเงี้ย ของดีทุกอย่าง ในระดับหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เนี่ย 2K ก็เนี่ยเบาะตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็ด้วย ถ้าไปทำข้างนอกก็ พี่ก็ว่าประมาณหมื่นต้นๆถ้าไปจ้างก็ทำนะ นี่ พี่เอแกช่วยพ่นให้ แล้วก็ช่วยทำมันเยอะแยะเลย ผมนี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมได้ทำแค่10%ที่เหลือ คนนี้ทำหมดเลย
Okay.
ก็แกก็นี่ อาชีพของแกทำขนม เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูขนมกวนของแกน่าอร่อยมากเลย เผื่อใครสนใจนี่ ก็แกว่างจากทำขนมเนี่ยแล้วก็มาทำสีรถให้ผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูเป็นระยะนะตั้งแต่ ก่อนที่ไม่พ่นตีนะ แกทำให้ผมเยอะ ก็ต้องขอบคุณแกมากๆเลยนะ ชิ้นหน้ากากชิ้นต่อไป รอบที่3
ถึง
ไป
รอยย่น
โอ้
นี่มันย่นได้หรือ ที่มันหลายจาน
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้แล้ว เนี่ยบอกเกือบเอ็กเกอร์มันกลับเป็นแบบนี้
เป็น ระวังย้ายมันย่นมาก็เดินหลัง
ไม่ต้องดำเปลือเนี่ยมันย่อน ตุกเด็กไอ้มันเองไหมเว้ย
ตัดไหม
อ๋อ
ตัดไม่ไหวปืน ไม่มันย่นเพราะว่า ตัดหลูที่เดิมกัน
อ๋อ เป็นเส้นนะ
ในกล้องมองไม่เห็นนะตรงนี้ไอ้ตรงสันมันเนี่ย ตอนขัดน่าจะเป็นเพราะผมขัดแล้ว มันขัดทะลุเส้นเดิมเอ้ย เนื้อเดิมอะ ที่โปะไว้อะ แล้วก็เป็นเส้น ไม่เป็นไร ไว้เป็นนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์มาแปะแม่งเลย
ตรงที่เป็นเส้น แต่ว่าไม่รู้ทำลายแบบไหนตีนะ เก็บตังค์ทำใหม่แต่เก็บตังค์ทำลายใหม่ ตอนนี้ก็ทำสีเสร็จก็ขี่สักพักเดี๋ยวก็ทำลายใหม่ ก็ดูไปเรื่อยๆนะ ลงเลคเกอร์แล้ว ก็สีน่าจะออกประมาณนี้แหละแต่ว่าเพิ่มเลคเกอร์เพื่อความเงา สีก็นี่แหละ นี่นะ ที่ไหนโดนแสงมันก็แววตรงไหนไม่มีแสงมันก็มืดนะ ชุบ โอเคนี่มาดูรอบสุดท้าย นี่ครับ
เงาตาแตกเลย สวยงาม
สวยมาก เราเคลือบเลคเกอร์สวย ดูถังเลยวิบวับเลย วิบวับวิบวับ จะชื่อสีหมอกหรือชื่อวิบวับดีวะ <laughs> มันมีหลายสี นี่สี รอบสุดท้าย ใกล้จะเสร็จแล้ว ชุดสีนะใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ตังเองกี่ชั่วโมงนี่เกือบเสร็จแล้ว ชั่วโมง ถ้าเด็ดดี
เด็ดดีมันนวล
อ๋อ
คือมันเงาแต่มันนวล อุณหภูมิตรงพอมมันก็ดีมันต่อยอย่างดี เด็ดมากมันก็นวลนะมันร้อนนะ
ครับ
แต่ว่าถ้ายิงแห้งจาแต่ไรมันก็ยิงเวล
อ๋อ นี่ครับได้ความรู้ครับความรู้ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมถ้าสนใจขนมคาราเมลพี่เอก็ทักมาได้ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซพี่เอไว้ให้ นี่ครับ แค่สม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูได้ว่าเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายเป็นคลิปเต็มๆให้ดูอีกที โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ก็นี่เดี๋ยวถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง KHEWON Rider TH ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย